แผ่นปูรองนอนนะครับเล็กกระทัดรัดแค่นี้เองครับเท่ากับขวดน้ำนะครับ1ขวดนะไม่ต้องใช้เครื่องสูบลมนะครับไม่ต้องใช้ปากเป่านะเหยียบลงไปปุ๊บเขาจะพองขึ้นมาเห็นไหมครับ แล้วก็เติมเข้าไปครับ นอนสบายครับถือว่านอนสบายนะถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะ สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับสองเราเล่าเรื่องอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับสองเราเล่าเรื่องมี อุปกรณ์จะมาแนะนำเพื่อนๆแล้วก็จะมารีวิวอีกแล้วนะครับผมแต่ว่าของสิ่งนี้นะครับไม่มียี่ห้อนะแต่ว่าผมจะใส่ไว้ในตะกร้าให้เพื่อนๆนะครับอันนี้คือซื้อมาใช้เองนะครับไม่มีสปอนเซอร์นะแผ่นปูรองนอนนะครับสำหรับสายแคมปิ้งนะนี่ครับเล็กกระทัดรัดแค่นี้เองครับอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูว่าเล็กแค่ไหนนะ นี่นะครับเทียบกับขวดน้ำนะเท่ากับขวดน้ำนะครับ1ขวดนะขวด 1.5 ลิตรนะครับการจัดเก็บแค่นี้เองนะครับสำหรับแผ่นปูรองนอนนะครับมีความจำเป็นนะครับสำหรับการเดินทางนะถ้าเราเดินทางไปไกลๆเดินทางเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านะครับถ้าเราไม่มีแผ่นปูรองนอนนะก็จะทำให้เรานอนหลับไม่สนิทนะครับอาจจะทำให้เราเหนื่อยกว่าเดิมนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูว่าแผ่นปูรองนอนที่ผมเคยมีแล้วก็เคยซื้อมาใช้นะครับมีอยู่ทั้งหมด2แบบนะครับนี่ ก็เป็นแบบนี้นะครับตัวนี้ก็ถือว่าใช้ดีนะครับของ Naturehike นะแต่ว่าถ้าเป็นสายที่ต้องการเล็กกระทัดรัดนะครับตัวนี้จะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับให้ดูนะครับเทียบกันเห็นไหม ขนาดต่างกันเลยนะครับอันนี้คือ Naturehike นะใช้ดีครับไม่ใช่ว่าใช้ไม่ดีนะ อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นของ Quechua นะครับนี่ Quechua ก็ถือว่าใหญ่เหมือนกันนะตัวนี้ก็หนาดีนุ่มสบายเหมือนกันนะทั้ง2ตัวนี้ผมมีรีวิวไว้แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้2ตัวนี้นะก็ไปดูรีวิวได้นะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปอีกทีนะครับในส่วนของ Naturehike แล้วก็ Quechua นะครับแต่วันนี้ถึงคิว นี่นะครับของใหม่นะครับตัวเล็กจิ๋วๆนะครับเป็นแผ่นปูรองนอนเหมือนกันนะครับผมตัวนี้ไม่ต้องใช้เครื่องสูบลมนะครับไม่ต้องใช้ปากเป่านะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะใช้วิธีไหนนะครับข้างในนะครับเขาให้อะไรมาบ้างนะครับสำหรับ แผ่นปูรองนอนนะครับไม่ต้องใช้เครื่องเป่าลมไม่ต้องใช้ปากเป่านะครับมีเครื่องปั๊มลมมาให้ในตัวนะครับมีถุงมาพร้อมนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้น่าจะสำหรับปะรอยรั่วนะแถมมาให้1ชิ้นนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูแผ่นปูรองนอนกันเลยนะครับนี่ครับแค่นี้เองนะครับบางคนอาจจะมองว่าเล็กๆแค่นี้จะนอนนุ่มนอนสบายไหมนะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเนื้อสัมผัสเนี่ยเป็นยังไงนะครับนี่นะครับแผ่นปูรองนอนนะครับผมก็จะเป็นแผ่นบางๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูอีกทีนะครับว่าความยาวเขาเนี่ยยาวเท่าไหร่นะครับนี่ครับเนื้อผิวสัมผัสของเขานะครับวัสดุของเขานะครับนี่ครับเขาก็จะมีตรงนี้ครับผมจะเป็นในส่วนสำหรับเติมลมนะครับส่วนด้านนี้ก็คือจะเป็นส่วนด้านล่างนะครับเวลานอนก็คือจะพลิกอีกด้านหนึ่งนะครับเป็นลายแบบนี้นะครับเดี๋ยวดูอีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับเห็นไหมนี่นะครับในส่วนตรงนี้นะครับเป็นเครื่องเติมลมในตัวนะครับ ตรงนี้นะครับในส่วนด้านบนตรงนี้จะเป็นหมอนนะครับ ความกว้างตอนที่ยังไม่ได้เป่าลมนะครับ อยู่ที่ 69 เซนนะครับผมมาดูความยาวกันนะครับ ความยาวอยู่ทั้งหมดนะครับ218 เซนนะครับนี่ครับ218 เซนนะวิธีเติมลมนะครับ สามารถปั๊มลมแล้วเหยียบตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าเราต้องปิดลมตรงนี้ก่อนนะครับนี่นะครับ ปิดลมก่อนนะวิธีการเติมลมเราต้องแกะตัวสีแดงนี้ออกก่อนนะครับ ให้ลมเนี่ยดูดเข้าไปข้างในนะครับ การที่เราปั๊มตัวนี้นะครับ ลมก็จะเข้าไปที่รูนี้นะครับ พับไว้อย่างนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเติมลมนะครับ เราอาจจะใช้มือปั๊มอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะใช้การเหยียบก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเหยียบให้ดูนะครับ เราก็เหยียบปั๊มเข้าไปอย่างนี้ได้เลยครับหนึ่งนี่นะครับเห็นไหมพอเวลาปล่อยปุ๊บเขาก็จะพองขึ้นมา นี่นะครับ เราก็จะเติมเข้าไปนะครับ จะเป็นการเติมลมเข้าไปอย่างนี้ครับ ก็จะมีลมในตัวนะครับ ก็คือลมจะดูดเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เห็นไหม นี่นะครับ ลองดูตรงนี้ครับเขาจะพองขึ้นมานะครับ เหยียบลงไปปุ๊บเขาจะพองขึ้นมาเห็นไหมครับ แล้วก็เติมเข้าไปอย่างนี้ครับ เราไม่ต้องเสียเวลาเป่านะครับ เวลาเดินทางเนี่ย ถ้าเรามัวใช้ปากเป่าอยู่ เราอาจจะหมดแรงก่อนนะครับอันนี้ลองปั๊มเข้าไปนะ ปั๊มง่ายครับ ใช้เวลาไม่นาน ผมก็จะปั๊มเข้าไปเรื่อยๆนะ ราคาก็ไม่แพงนะ300-400ครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ การปั๊มเข้าไปครับ ตอนนี้หมอนพองขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ผมปั๊มแบบช้าๆนะ ให้เห็นชัดๆนะครับ นี่ครับเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ก็จะมีลมเข้ามาตามจุดที่เขาทำไว้นะครับ จะเป็นรูปตารางนะ เวลาเราเติมลมเข้าไปเนี่ยเขาก็จะเริ่มหดนะครับ พอตึงแล้วเนี่ยเราก็จะปั๊มเข้าไปไม่ได้นะ เขาจะแน่นเกินไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ลมนะครับจะอัดเข้าไปอยู่ตามนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะมีความหนาขึ้นมานะครับ เห็นไหมหมอนเราก็ไม่ต้องเป่านะครับ หมอนก็จะพองขึ้นมา เดี๋ยวดูว่าเขาหนาขึ้นมาประมาณ กี่เซนนะครับ อยู่ประมาณ4เซนนะ4-5 เซนนะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวดูความยาวนะครับ จากตอนแรกที่ผมวัดไว้คือ2เมตร18นะครับ ตอนนี้จะเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ เวลาที่พองตัวออกมาแล้วนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ184 185 ประมาณนี้นะครับ ความกว้างอยู่ประมาณตีไปประมาณ58ครับผม ความกว้างนะ คราวนี้เดี๋ยวผมจะลองนอนให้ดูนะครับ ว่าตัวนี้นอนสบายแค่ไหนนะ ว่าหลังผมเนี่ยจะถึงพื้นหรือเปล่านะครับ มาดูกันเลยในการนั่งนะครับ ถ้านั่งลงไปอย่างนี้นะครับ ก้นของเราจะถึงพื้นนะ เพราะว่าน้ำหนักเราลงอยู่ที่เดียวนะครับ แต่ถ้าเวลาเรานอนเนี่ย น้ำหนักเราจะกระจายนะครับ ถ้านอนปุ๊บ นี่ครับน้ำหนักจะกระจายตัวนะ ตัวไม่ถึงพื้นนะ ตรงนี้ครับช่วยนวดเรานะ เวลานอนเนี่ยจะมีเสียงนิดนึงนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวเล็กกระทัดรัดนะสำหรับพกพานะครับ หมอนก็แข็งดีครับระดับพอดีเลยนะครับ รับกับคอของเราพอดีนะครับ นอนสบายครับ ถือว่านอนสบายนะ ถ้าไปแคมปิ้งครับ ถือว่าดีกว่านอนพื้นครับผม ในราคา 300 400 ประมาณนี้ครับ ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแผ่นปูรองนอนนะครับ ราคาย่อมเยาแล้วก็เล็กกระทัดรัดนะครับผม แต่ถ้าจะถามว่ายี่ห้ออะไรนะครับ ตัวนี้ไม่มียี่ห้อนะครับ เขาไม่ได้บอกยี่ห้อไว้นะ ก็เพื่อนๆที่สนใจนะครับ สามารถเข้าไปดูได้นะ ผมมีแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ตอนนี้ YouTube เขามีให้ แปะลิงก์ไว้ได้นะครับจาก Shopee นะครับผมโอเคเดี๋ยวการจัดเก็บนะครับวิธีการจัดเก็บก็ไม่ยากครับผมปล่อยลมตรงนี้นะครับวิธีปล่อยลมออกนะครับมันจะมีใน2ส่วนนะถ้าเราเปิดตรงนี้นะครับก็คือเป็นการเติมลมเข้าไปนะครับวิธีเอาลมออกก็คือต้องเปิดออกอีกแป๊กหนึ่งนะครับ นี่นะครับผมเห็นไหมเขาจะมี2ส่วนนะอันนี้เติมลมนะครับอันนี้คือปล่อยลมออกนะครับเห็นไหมแป๊บเดียวลมออกหมดแล้วครับเราก็แค่ไล่ลมนะไล่จากส่วนปลายนะครับไล่ออกไปแป๊บเดียวครับลมออกหมดแล้ว เห็นไหมครับในส่วนของตรงนี้นะครับเราต้องปิดไว้นะถ้าเราเปิดลมจะเข้านะครับเดี๋ยวดูเห็นไหมครับ ถ้าเราเปิดนะเห็นไหมเขาจะพองขึ้นมาเห็นไหมครับมันจะเก็บยากนะ ให้เราปิดตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้ปิดตรงนี้เปิดนะครับกดลงไปอย่างนี้ลมก็จะออกหมดนะครับเห็นไหม นี่นะครับ ลมก็จะไม่เข้านะครับเราก็ไล่ลมออกให้หมดนะครับเพื่อการจัดเก็บที่เล็กกระทัดรัดนะครับวิธีการจะไล่ลมนะครับก็ให้เราพับอย่างนี้นะครับ พับแบบนี้นะครับเป็นการไล่ลมออกนะครับแล้วเราก็ไล่ตั้งแต่ตรงหมอนนะครับปลายทางตรงนี้นะครับไล่ม้วนเข้าไปนะครับนี่นะครับ นี่นะครับก็ไล่ลมออกไปให้หมดนะครับ นี่นะครับก็คือไล่ลมออกหมดแล้วก็ให้เราอุดรูไว้นะครับปิดที่เดิมนะครับปิดเข้าไปนะครับ1แป๊กนะครับ2แป๊กครับเมื่อเราไล่ลมเสร็จหมดแล้วนะครับเราก็จัดเก็บนะครับพับตามรอยเดิมนะครับนี่เลย แล้วก็พับมาด้านนี้นะครับ โอเควิธีการจัดเก็บนะครับก็ให้เราม้วนจากในส่วนของที่เป็นตัวปั๊มลมตัวนี้ก่อนนะครับ พยายามพับเก็บให้เล็กๆนะครับประมาณนี้นะ ในส่วนของตัววาล์วตรงนี้นะครับอย่าพับเป็นแบบพับครึ่งนะครับ ก็ให้เขามี อิสระแบบนี้นะครับแล้วก็พับไปได้เลยนะครับ ก็ความหนาประมาณนี้นะครับเวลาเราใส่กระเป๋าจะได้ง่ายนะครับ แล้วก็ในส่วนของผ้าตรงนี้นะครับเวลาเรากดทับวาล์วเนี่ยจะไม่ทำให้วาล์วแตกนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องพับจากในส่วนของด้านปั๊มลมก่อนนะครับแล้วเราก็ม้วนพับไปได้เลยครับ การจัดเก็บก็ไม่ยากนะครับนี่ครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะหาเชือกหรือหาอะไรมามัดไว้ก็ได้นะครับหรือว่าจะใส่เข้าไปในถุงตามเดิมเลยก็ได้นะครับแล้วก็ยัดเข้าไปได้เลยนะครับนี่ครับการจัดเก็บแค่นี้เองนะครับโอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับสำหรับแผ่นปูรองนอนนะเล็กกระทัดรัดนะครับราคาไม่แพงนะ300ถึง400 บาทนะครับก็ไปหาเลือกซื้อได้นะครับผมจะมีแปะตะกร้าไว้ให้ด้วยนะครับก็สนใจก็สามารถเข้าไปดูได้นะที่ผมซื้อมานะครับซื้อมาใช้เองนะซื้อมาทดแทนของเดิมนะครับอันนี้ถ้าไปรถยนต์ก็จะใช้ตัวนี้นะครับก็ใช้ดีนะของ Naturehike นะครับสำหรับตัวนี้ก็ใช้ดีนะครับนอนนุ่มดีนะครับหนาดีนะ2ตัวนี้ใช้ดีครับถือว่าใช้ดีแต่ว่าในการเดินทางด้วยมอไซค์หรือว่าแพ็คใส่กระเป๋าเนี่ยผมว่าตัวนี้ก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่ต้องการพกพาแบบไม่หนักมากนะครับผมโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวนะครับแผ่นปูรองนอนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับทั้ง3ตัวนะผมมีทำรีวิวไว้แล้วนะครับตอนนี้ผมสามารถแปะลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆตามเข้าไปซื้อตามเข้าไปชมได้นะครับในส่วนของ Shopee นะครับก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากด้วยนะครับ ช่องสองเราเล่าเรื่องครับผมถ้ามีสินค้าอะไรดีๆเดี๋ยวผมมารีวิวให้ชมใหม่นะครับอันนี้คือซื้อมาใช้เองครับไม่มีสปอนเซอร์ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับช่องสองเราเล่าเรื่องครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย